ตัดให้ขาเลยจับจับจับ ไอ้คุณนี่มันขี้เหร่นะเนี่ย ไหนข้ามมามีมาอีกดิ ข้ามมา เร็วเร็วข้ามมาเร็ว ข้ามมาข้ามมา อย่าไปแกะฟันนะ โอ้ หิวข้าวยังแม่จะไปทำข้าวให้เนี่ย เด็ก9 เดือน 9 เดือนเท่าไหร่26 วัน 9 เดือน26 วันแล้วครับ ผมเดินได้ สูงสุด 8 9 แล้วผมก็ล้ม ถ้าผมค่อยๆเดินไป ผมก็จะเดินได้ 10 ก้าวขึ้น ตอนนี้ผมกินนม 7 ออนแล้ว และกินข้าวประมาณ 3 ช้อน ไปแล้วนะคุณ พัฒนาการผมดีมากครับ พัฒนาการของผมทำได้หลายอย่าง ผมจะสังเกตแล้วผมก็จะทำตามภายใน 30 วินาที ป๊าป๊ามาม่าให้ผมทำอะไรผมก็จะทำตามนั้นครับ ให้บายบาย ผมก็จะบายบายทันทีเลย เก็บไว้ให้ผมดูตอนผมโต